안녕하세요 นี่ครับเป็นขนมป่าผู้ใดก็หูจักครับอยู่ทางหมาดเจียวนี่ครับ สตรีทฟู้ดข้างทางนะครับฮันมาริออนมาเซโย เอาไหมโย
2개 1,000원.
นี่ครับเป็น อาหารป่า เป็นขนมป่า เป็นขนมป่าน้องเซียว นี่ครับเป็นขนมป่าผู้ใดก็หูจักครับอยู่ทางหมาดเจียวนี่ครับ สตรีทฟู้ดข้างทางนะครับฮันมาริออนมาเซโย เอาไหมโย
2개 1,000원.
1,000원. อาหารป่าขนมป่า ครับเอา เท่าไหร่เอา6 อันเนาะ 여섯 개 주세요. 예, 여섯 개 นี่ อาหารปลาครับ 3,000 3,000 ตัวละ 2,000 นะครับ นี่ครับเป็นอาหาร 3,000 ครับผม ตัวละ500ครับ นี่ครับอาหารปลาครับผมผู้ใดก็หูจักครับ นี่ครับ โอ้ย맛있어 좋아요 โอ้ย좋아요 감사합니다 นี่ครับอาหารปลา แล้วเมื่อกี้นี่6ตัวนะครับ หมดไป 3,000 บาทครับก็ถือว่าแพงไปเลยนะผมถือว่าสุดยอดครับอยู่ที่หมาดเขียวนะครับผมนี่หมาดเขียว ข้างๆหมาดเขียวนะครับใครมาซื้อก็แวะมาซื้อมาเรียกหากันได้ครับกับ ขนมปลานะครับขนมปลาสุดยอดครับผมไป